บทที่ 76 หลินเย่าหยางรู้สึกตื่นเต้นและยินดีเป็นอย่างยิ่งฟังก์ชันนี้มีความสำคัญมากอาจกล่าวได้ว่าเขาสามารถใช้มันในการแสวงหาโชคลาภและหลีกเลี่ยงอันตรายได้หากมีคนอันตรายเข้ามาใกล้เขาสามารถรู้ล่วงหน้าและตัดสินใจว่าจะสู้หรือหนีเท่ากับว่าเขาถือความได้เปรียบไว้ในมือตลอดเวลา หลินเย่าหยางรู้สึกเสียดายเล็กน้อยที่ไม่เคยพบฟังก์ชันที่มีประโยชน์มากขนาดนี้มาก่อนมันช่างมีคุณค่าเหลือเกินระบบอธิบายต่อในหัวของหลินเย่าหยางระดับอันตรายหมายความว่าแม้การฝึกฝนของอีกฝ่ายจะแข็งแกร่งแต่คุณก็ยังมีโอกาสชนะ ส่วนเหนือกว่าอันตรายขึ้นไปคืออันตรายมาก ซึ่งหมายความว่าถ้าอีกฝ่ายโจมตีคุณจะไม่สามารถต่อสู้กลับได้ในระดับปัจจุบัน ดังนั้นขอแนะนำว่าถ้าคุณเจอคนที่มีการแจ้งเตือนแบบนี้รีบหนีไปให้เร็วที่สุดและอย่าเข้าใกล้ เมื่อได้ยินเช่นนั้นหลินเย่าหยางก็ทำหน้าจริงจังและตั้งใจฟังเขาจดจำทุกอย่างที่ระบบบอกสิ่งนี้สำคัญมากเขาไม่ควรตัดสินใจผิดพลาดในช่วงเวลาวิกฤตการที่สามารถหลีกเลี่ยงอันตรายได้โดยไม่ต้องตัดสินใจอย่างรีบร้อนนั้นมีค่ามากหลินเย่าหยางถามในใจ แล้วเหนือกว่าอันตรายมากคืออะไร มีอีกไหมตรวจสอบไม่ได้ หากมีสิ่งมีชีวิตที่ระบบไม่สามารถจำแนกระดับพลังได้อยู่ตรงหน้าคุณจะแสดงคำว่าตรวจสอบไม่ได้ข้างชื่อของเขา แน่นอนว่าถ้ามีสิ่งมีชีวิตระดับนั้นปรากฏตัว ระบบเองก็จะถูกค้นพบและไม่สามารถหลบหนีได้ ดังนั้นนี่ไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องกังวลในตอนนี้ ระบบตอบหลินเย่าหยางอย่างรวดเร็วและหลินเย่าหยางก็พยักหน้าจริงอยู่ถ้ามีสิ่งมีชีวิตระดับนั้นปรากฏตัวตรงหน้าไม่ว่าเขาจะต่อต้านอย่างไรก็ไร้ประโยชน์แต่คนระดับนั้นไม่จำเป็นต้องทำอะไรกับเขาอีกอย่างคนระดับนั้นยังมีอยู่ในโลกหรือไม่หลินเย่าหยางเกิดความสงสัยขึ้นมาบางครั้งระบบในหัวของเขาก็ตอบแบบแข็งทื่อราวกับกำลังอ่านเอกสารบางครั้งก็ตอบคำถามเหมือนมีอารมณ์ส่วนตัวเขา อดสงสัยไม่ได้ว่าระบบสามารถมีความคิดเป็นของตัวเองและคิดวิเคราะห์ปัญหาได้หรือไม่มีจิตสำนึกหรือเปล่าอย่างไรก็ตามหลินเย่าหยางไม่ได้คิดมากเกี่ยวกับเรื่องนี้ตอนนี้มันไม่สำคัญนักสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับตอนนี้คือการแก้ปัญหาของตนเองสำหรับคนธรรมดาผู้ฝึกฝนระดับนี้ถือว่าเป็นเทพเจ้าบนดินแล้ว ผู้ฝึกยุทธและจอมยุทธสำหรับผู้ฝึกฝนทั่วไปพวกเขายังคงเป็นมนุษย์ที่มองเห็นและสัมผัสได้คนธรรมดาที่มีพรสวรรค์ดีก็สามารถไปถึงระดับผู้ฝึกยุทธขั้น2หรือขั้น3ได้ในมุมมองของผู้ฝึกฝนทั้งผู้ฝึกยุทธและจอมยุทธต่างเสริมสร้างร่างกายด้วยพลังชีและเติมพลังชีเข้าไปในร่างกายเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการต่อสู้ อาจกล่าวได้ว่าต่ำกว่าระดับปรมาจารย์ยุทธทั้งหมดล้วนเป็นการฝึกฝนทางร่างกายผู้ที่สามารถใช้พลังชีโจมตีระยะไกลได้นั้นมีจำนวนน้อยหลินเย่าหยางจอมยุทธที่สามารถใช้พลังชีโจมตีระยะไกลได้เป็นชนกลุ่มน้อยในหมู่จอมยุทธที่หลินเย่าหยางทำได้เช่นนี้ก็เพราะมีการสะสมประสบการณ์การต่อสู้มามากอย่างไรก็ตามในตระกูลใหญ่ระดับสูงสิ่งนี้ก็จะพบได้บ่อยขึ้น หลินเย่าหยางล้างความคิดในหัวและไม่คิดอะไรอีก ตอนนี้สิ่งสำคัญที่สุดคือการตัดสินใจอย่างรวดเร็วว่าจะสู้หรือหนีหลินเย่าหยางมองดูจอมยุทธขั้น9ตรงหน้าแล้วรู้สึกคันยุบยิบอยากจะต่อสู้ด้วยอย่างไรก็ตามคำว่าอันตรายที่ห้อยอยู่ข้างระดับของเขาเตือนหลินเย่าหยางว่าเขาไม่ควรประมาทและไม่ควรบุ่มบาม มิฉะนั้นราคาที่ต้องจ่ายคือชีวิตของตัวเองและสิ่งที่ได้มาจากการต่อสู้อย่างยากลำบากในเทือกเขาสัตว์ร้ายก็จะกลายเป็นของฝ่ายตรงข้ามโดยเปล่าประโยชน์นี่เป็นสิ่งที่หลินเย่าหยางไม่อยากเห็นอย่างไรก็ตามเฉาเย่ไม่ให้เวลาหลินเย่าหยางคิดมากไปกว่านี้เขามองดูอาวุธวิญญาณในมือของหลินเย่าหยางดวงตาเต็มไปด้วยความร้อนรุ่มเขาอยากคว้ามันมาไว้ในอ้อมกอดและลูบไล้ เฉาเย่มองดูหลินเย่าหยางเหมือนหมาปากปักแป๋วที่เห็นลูกแกะตัวน้อยราวกับเห็นอนาคตที่สุขสบายของตัวเองเฉาเย่ไม่อาจรออีกต่อไปเขาตะโกนใส่หลินเย่าหยางว่าเหอะแกล้งทำเป็นเก่งเฉาขัวเฉาซวงมากับฉันขอรับท่านเฉาสองคนที่เฉาเย่เรียกชื่อเห็นได้ชัดว่าเป็นลูกหลานตระกูลเฉาเมื่อได้ยินคำสั่งของเฉาเย่พวกเขาก็พุ่งเข้าไปโดยไม่ลังเล เฉาเย่และสองคนที่เขาเรียกต่างชักอาวุธออกจากเอวพร้อมกันทั้งสามคนพุ่งเข้าใส่อย่างรวดเร็วจอมยุทธขั้นเก้าที่เรียกว่าผู้จัดการจ้าวยืนอยู่ด้านหลังมองดูอย่างเย็นชาแต่ก็เตรียมพร้อมที่จะช่วยเหลือได้ทันทีเพื่อป้องกันเหตุไม่คาดฝันหลินเย่าหยางไม่มีเวลาให้คิดอีกต่อไปถ้าไม่วิ่งหนีตอนนี้ก็ต้องต่อสู้ หากจอมยุทธขั้นเก้าลงมือเขาจะไม่มีโอกาสหนีได้แต่ต่อสู้อย่างสุดกำลัง หลังจากคิดดีแล้วแววตาหลินเย่าหยางก็ฉายความดุร้ายถ้าไม่ลองจะรู้ได้อย่างไรว่าขีดจำกัดของตัวเองอยู่ตระงอไหนถ้าไม่ทำจะเพิ่มพูนความแข็งแกร่งอย่างรวดเร็วได้อย่างไรถ้าไม่มีพละกำลังก็ไม่สามารถเข้าไปในตระกูลกัวที่กัวเย่งอยู่ได้ถ้ามีพละกำลังก็จะไม่ถูกตระกูลบีบบังคับให้หาอาวุธวิญญาณ เมื่อนึกมาถึงเรื่องนี้หัวใจของหลินเย่าหยางก็พลุ่งพล่านด้วยความโกรธทันใดนั้นเขาก็เปลี่ยนความโกรธเป็นความมุ่งมั่นในการต่อสู้อย่างแรงกล้า บทที่ 77 หากคุณมีพลังมากพอคุณไม่จำเป็นต้องให้พวกไร้ค่าพูดอะไรมากมายเพียงหมัดเดียวก็สามารถแก้ปัญหาทั้งหมดที่พวกเขาสร้างขึ้นได้คอนออื่นๆก็ไม่กล้าแม้แต่จะส่งเสียงได้แต่กลืนน้ำลายตัวเองนี่คือพลังแห่งความน่าเกรงขามดวงตาของหลินอเย่าหยางดูดุร้ายเมื่อเขาตัดสินใจที่จะต่อสู้ก็ไม่มีความลังเลอีกต่อไปด้วยรอยยิ้มเย้อหยันบนริมฝีปากเขาเผชิญหน้ากับศัตรูอย่างมั่นใจในขณะเดียวกันหลินเย่าหยางก็เริ่มใช้พลังของเขาอย่างเต็มที่นั่นคือพลังแห่งราชามด เมื่อพลังของหลินเย่าหยางเพิ่มขึ้นเรื่อยๆในระดับที่สูงขึ้น ลักษณะของพลังแห่งราชามดก็เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมมากแต่เดิมเมื่อหลินเย่าหยางปล่อยพลังแห่งราชามดเขาสามารถรวมแสงสีดำไว้ที่หมัดเท่านั้นมันสามารถใช้เสริมพลังให้ตัวเองและทำร้ายศัตรูได้ แต่ตอนนี้แขนขวาทั้งหมดของหลินเย่าหยางถูกห่อหุ้มด้วยแสงสีดำอันทรงพลังตาเปล่าของคนธรรมดาไม่สามารถมองเห็นว่าเกิดอะไรขึ้นข้างในส่วนอื่นทั่วทั้งร่างกายก็ถูกปกคลุมด้วยแสงสีดำจางๆแสงสีดำรวมตัวกันเหมือนงูดำบินวนรอบร่างกายของหลินเย่าหยางดูน่าสะพรึงกลัว หลินเย่าหยางกำลังถืออาวุธวิญญาณที่เพิ่งสร้างขึ้นจากแกนคริสตัลของแมงมุมหน้าผีมือข้างหนึ่งกำเป็นหมัดการโจมตีของชายสามคนที่มากับเฉาเย่นั้นไม่มีร่องรอยของความลังเลแม้แต่น้อยดวงตาเต็มไปด้วยความรุนแรงหลังจากเห็นหลินเย่าหยางปล่อยทักษะของตัวเองผู้จัดการจ้าวที่ยืนอยู่ด้านหลังก็มีสีหน้าเปลี่ยนไปในที่สุดแม้แต่ตอนที่ผู้จัดการจ้าวเห็นอาวุธวิญญาณในมือของหลินเย่าหยางเขาก็ไม่ได้ประหลาดใจขนาดนี้ ผู้จัดการจ้าวจ้องมองแสงสีดำบนตัวหลินเย่าหยางและพึมพำว่าความผันผวนนี้ทักษะที่ไม่ธรรมดา เห็นได้ชัดว่าเด็กคนนี้ต้องมีพื้นหลัง เทคนิคนี้ต้องเป็นระดับลึกลับขั้นกลางเป็นอย่างน้อยในเมืองชิงเย่เล็กๆแห่งนี้ไม่มีกองกำลังใดที่สามารถมีทักษะระดับนี้ได้ไม่รู้ว่าเบื้องหลังของเด็กคนนี้คืออะไร ผู้จัดการจ้าวพึมพำกับตัวเองเพียงแวบเดียวก็เห็นว่าทักษะขององค์หลินเย่าหยางอย่างน้อยก็อยู่ในระดับลึกลับขั้นกลางต้องบอกว่าผู้จัดการจ้าวมีสายตาดีอยู่บ้างถ้าหลินเย่าหยางรู้ว่าผู้จัดการจ้าวกำลังคิดอะไรเขาคงจะชมเขาแบบนี้ทำไมผู้จัดการจ้าวถึงประหลาดใจขนาดนี้แม้ว่าอาวุธวิญญาณจะหายากด้วยอิทธิพลของผู้จัดการจ้าวมันก็ไม่ได้หายากถึงขนาดนั้น กองกำลังเบื้องหลังของผู้จัดการจ้าวบอกว่าตราบใดที่เขาสามารถก้าวเข้าสู่ระดับปรมาจารย์ยุทธได้จะให้รางวัลด้วยอาวุธวิญญาณ ดังนั้นผู้จัดการจ้าวจึงไม่กระตือรือร้นที่จะปล้นชิงอาวุธวิญญาณมากนัก ผู้จัดการจ้าวรู้ว่ากองกำลังเบื้องหลังให้อาวุธวิญญาณแก่เขาเพียงเพื่อผูกมัดตัวเองที่กลายเป็นปรมาจารย์ยุทธให้แนบแน่นกับกองกำลังมากขึ้นเท่านั้น หลังจากได้รับบางสิ่งคุณสามารถหนีไปได้ง่ายๆ หรือผู้จัดการจ้าวที่ได้รับตำแหน่งผู้จัดการย่อมเข้าใจความจริงข้อนี้ ภายในกองกำลังผู้จัดการจ้าวเป็นคนที่มีสถานะไม่ธรรมดาหลายคนต้องปฏิบัติต่อตัวเองอย่างเคารพซึ่งก็ดีพอสมควร อย่างไรก็ตามผู้จัดการจ้าวที่ฝึกฝนทักษะลึกบั้นคลับต่ำก็ยังไม่สามารถก้าวหน้าจากระดับครึ่งก้าวปรมาจารย์ยุทธได้เสียที ดังนั้นผู้จัดการจ้าวจึงเข้าใจถึงความสำคัญของทักษะขั้นสูงอย่างลึกซึ้ง หากไม่มีทักษะลึกลับขั้นต่ำนี้ผู้จัดการจ้าวคงไม่สามารถไปถึงตำแหน่งที่เขาเป็นอยู่ทุกวันนี้ได้ ดังนั้นความต้องการทักษะของผู้จัดการจ้าวจึงสูงกว่าอาวุธวิญญาณมาก ในเวลานี้เมื่อเห็นคนที่มีระดับทักษะสูงกว่าตัวเองผู้จัดการจ้าวจะทนได้อย่างไรจะไม่อิจฉาได้อย่างไร ผู้จัดการจ้าวจ้องมองหลินเหยาหายจากเดิมที่ยังสงบแต่ภายใต้การกระตุ้นจากคุณค่าของทักษะลึกลับขั้นสูง ในที่สุดก็ไม่สงบนิ่งอีกต่อไป หลินเย่าหยางไม่ได้สนใจว่าผู้จัดการจ้าวจะมองตัวเองอย่างไร ตอนนี้เขาต้องรับมือกับเฉาเย่และผู้ติดตามสองคน สำหรับจอมยุทธขั้นเก้าหลินเย่าหยางไม่คาดหวังว่าจะเอาชนะอีกฝ่ายได้แค่จะเรียนรู้สักสองสามท่าเพื่อที่จะเข้าใจว่าคนในระดับนั้นแข็งแกร่งเพียงใดก็พอแล้ว จากนั้นเขาจะหลบหนีและกลับไปที่ตระกูลหลินเพื่อส่งมอบอาวุธทุกอย่างช่างงดงามเหลือเกิน หลินเย่าหยางและเฉาเย่อยู่ไม่ไกลกันพวกเขาจะเผชิญหน้ากันภายในไม่กี่ก้าว ใบหน้าของเฉาเย่ร้อนเผาเขาโจมตีหลินเย่าหยางและพูดเสียงดัง ไอ้หนู ถ้าอยากโทษก็โทษที่แกมาเจอฉันส่งอาวุธวินของแกมาผู้อาวุโสในครอบครัวไม่ได้สอนหรือไงว่าอย่าอวดรวย ตอนนี้สายเกินไปที่จะเสียใจแล้วฉันไม่สนใจว่าแกมีอำนาจอะไรอยู่เบื้องหลังวันนี้แกต้องตาย ตูม เฉาเย่คำรามจากนั้นมือที่ถือดาบก็สว่างขึ้นเปลวไฟลุกขึ้นในทันทีลามไปทั่วทั้งใบดาบ ดาบเหล็กในมือของเฉาเย่กลายเป็นดาบไฟในทันทีตัวดาบเปลี่ยนเป็นสีแดงเพราะอุณหภูมิสูง หลินเย่าหยางยกคิ้วโอ้เกือบลืมว่าเฉาเย่มีลูกเล่นประเภทไฟ อย่างไรก็ตามลูกเล่นของเฉาเย่จะทำลายดาบในมือของตัวเองอย่างสิ้นเชิงหลังการต่อสู้ บทที่ 78 หลินเย่าหยางรู้สึกสงสัยเมื่อเห็นเฉาเย่ใช้อาวุธอย่างฟุ่มเฟือยทั้งที่เป็นเพียงสมาชิกตระกูลธรรมดาในเมืองชิงเย่แม้จะเป็นผู้ฝึกยุทธขั้น 6 แต่ก็ไม่น่าจะมีทรัพยากรมากมายขนาดนั้น ความจริงแล้วเฉาเย่เพิ่งสังเกตเห็นสายตาผิดปกติของผู้จัดการจ้าวที่มองมาที่หลินเย่าหยางเขาจึงเริ่มระแวดระวัง ด้วยไหวพริบที่ทำให้เขาอยู่รอดในตระกูลเฉามาได้เฉาเย่จึงไม่ได้พุ่งเข้าหาอาวุธวิญญาณของหลินเย่าหยางอย่างรวดเร็วแม้จะอยากได้มากเฉาเย่พยายามรวบรวมพลังชี่ทั้งหมดไปที่ดาบในมือแม้จะเสียดายแต่หากไม่ทำเช่นนั้นเขาก็รู้สึกไม่สบายใจหลินเย่าหยางไม่รู้ความคิดเหล่านี้ของเฉาเย่เขาไม่ได้มองว่าเฉาเย่เป็นคู่ต่อสู้ที่น่ากังวลแค่โจมตีออกไปครั้งเดียวก็พอแล้ว เฉาเย่ถือดาบไฟพุ่งเข้าหาหลินเย่าหยางอย่างรวดเร็วแล้วแทงไปที่หน้าอกหลินเย่าหยางไม่รีบร้อนเพียงยกอาวุธขึ้นรับการโจมตีโดยตรง เคร่งสีหน้าของทั้งคู่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงหลินเย่าหยางรู้สึกแปลกใจแม้จะได้ยินเสียงเหมือนโลหะปะทะกันแต่ความรู้สึกที่สัมผัสได้นั้นต่างออกไปราวกับว่าอาวุธของเขาตัดเข้าไปในเนื้อดาบของเฉาเย่โดยตรงหากใช้แรงมากกว่านี้อาจตัดอาวุธของเฉาเย่ให้ขาดได้ ใบหน้าของเฉาเย่เปลี่ยนไปมากเมื่อไม่สำเร็จในการโจมตีครั้งแรกเขาก็รีบถอยกลับมาตรวจดูดาบและพบว่ามีรอยบากชัดเจนเฉาเย่รู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติดาบของเขาเหมือนติดอยู่กับอาวุธของหลินเย่าหยางเมื่อดึงกลับมา ส่วนหนึ่งของใบดาบก็หายไปเฉาเย่ไม่แสดงความกลัวเกรงเขาเลียริมฝีปากและพูดว่า ไอ้หนู แกให้ของขวัญชิ้นใหญ่แก่ฉันจริงๆยิ่งอาวุธวิญญาณในมือของแกแข็งแกร่งเท่าไหร่ฉันก็ยิ่งชอบอย่ากังวลไปอุตส่าห์ส่งอาวุธดีๆแบบนี้มาให้ ฉันจะให้แกตายอย่างมีความสุขหลินเย่าหยางเพียงบิดปากและไม่สนใจคำพูดอวดดีของเฉาเย่ เขาเพียงต้องการทดสอบพละกำลังของอีกฝ่าย เห็นได้ชัดว่าเฉาเย่ใช้กำลังเต็มที่แล้วแต่หลินเย่าหยางยังไม่ได้ใช้พลังที่แท้จริงของตนเลยหากเฉาเย่ที่เป็นผู้ฝึกยุทธขั้น6มีความสามารถเพียงเท่านี้หลินเย่าหยางคงรู้สึกผิดหวังโดยไม่รู้ว่าตนเองนั้นมีความสามารถเหนือธรรมชาติกว่าชาวบ้านเขาคิดว่าทุกคนเป็นเหมือนเขาที่สามารถเรียนรู้ทักษะระดับสูงได้อย่างง่ายดายและใช้งานได้ทันที หลินเย่าหยางไม่ต้องการเสียเวลากับเฉาเย่มากนัก เป้าหมายหลักของเขาคือการต่อสู้กับจอมยุทธขั้น9และเรียนรู้บางสิ่งเขาจึงไม่สนใจคำพูดของเฉาเย่และพุ่งเข้าโจมตีทันทีเฉาเย่อยู่ในท่าระวังตัวเขายิ้มแปลกๆและสั่งให้ลูกน้องสองคนเข้าโจมตีพร้อมกัน ยักษ์หมัดหินฝ่ามือไฟลูกน้องทั้งสองตะโกนชื่อทักษะการต่อสู้ใส่หลินเย่าหยางทำให้เขาอดขำไม่ได้ทักษะระดับต่ำพวกนี้ช่างไร้ประโยชน์และน่าอายหลินเย่าหยางพยายามกลั้นหัวเราะแล้วเปล่งเสียงคำรามโฮกราชสีห์คำรามห้าด่านหลินเย่าหยางไม่ลังเลที่จะใช้ทักษะนี้เพื่อต้านการโจมตีจากทั้งสามคนพร้อมกัน ทันใดนั้นเสียงดังตุ๊บสองครั้งก็ดังขึ้นลูกน้องทั้งสองที่เพิ่งกระโดดขึ้นมาโจมตีหลินเย่าหยางจากด้านบนร่วงลงกับพื้นทันทีที่ได้ยินเสียงคำรามทั้งคู่รู้สึกราวกับว่าศีรษะกำลังจะระเบิดไม่สามารถมองเห็นสิ่งใดตรงหน้าได้อีกต่อไป บทที่ 79 ทั้งสองคนไม่สามารถพูดหรือส่งเสียงได้พวกเขาล้มลงกับพื้นและยากที่จะเคลื่อนไหวดวงตากลอกไปมาอย่างควบคุมไม่ได้ศีรษะปวดราวกับจะระเบิดผู้จัดการเจ้าที่ยืนอยู่ไม่ไกลด้านหลังเห็นเหตุการณ์นี้หัวใจของเขาสั่นสะท้านด้วยความตกใจราวกับว่าเขาตระหนักถึงบางสิ่งแต่ก็ยังมีร่องรอยของความสงสัยในดวงตา เฉาเย่ที่อยู่ตรงหน้าหลินเย่าหยางก็รู้สึกไม่สบายเช่นกันเขาไม่เคยคาดคิดว่าหลินเย่าหยางจะแสดงพลังออกมาเช่นนี้เฉาเย่คิดว่าหลินเย่าหยางเป็นเพียงจอมยุทธขั้นหนึ่งแม้ว่าตนเองจะพ่ายแพ้ในการต่อสู้ตัวต่อตัวแต่ด้วยความช่วยเหลือของลูกน้องสองคนเขาคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาในการเอาชนะหลินเย่าหยาง อย่างไรก็ตามความเป็นจริงกลับเป็นการโจมตีอย่างหนักต่อความคาดหวังของเฉาเย่เขาแน่ใจว่าแม้หลินเย่าหยางจะสามารถใช้ทักษะการต่อสู้ได้หลากหลายหรือปล่อยการโจมตีพลังงานระยะไกลได้แต่ระดับพลังก็ยังอยู่แค่นั้นทำไมหลินเย่าหยางซึ่งเป็นเพียงจอมยุทธจึงสามารถฝ่าฝืนสามัญสำนึกและส่งการโจมตีที่ไม่สามารถต้านทานได้เช่นนี้ เฉาเย่ไม่เคยคิดว่าหลินเย่าหยางจะเชี่ยวชาญทักษะการต่อสู้ด้วยคลื่นเสียงที่ทรงพลังเช่นนี้หลังจากถูกหลินเย่าหยางคำรามใส่เฉาเย่ก็รู้สึกปวดศีรษะอย่างรุนแรงเฉาเย่สั่นศีรษะอย่างแรงรู้สึกราวกับสมองภายในกะโหลกของเขาเป็นวุ้นที่เคลื่อนไหวไปมาเขายืนอยู่ที่เดิมทั้งร่างโอนเอ็นไปมาราวกับว่าการยืนตรงเป็นสิ่งที่เขาไม่สามารถทำได้อีกต่อไป เลือดสีแดงเข้มไหลออกมาจากปากและจมูกเล็กน้อยดูน่าตกใจสมาชิกตระกูลเฉาที่ยืนอยู่ด้านหลังผู้จัดการจ้าวต่างตะลึงเมื่อเห็นภาพนี้ในความคิดของพวกเขาเฉาเย่ผู้มีพลังการต่อสู้ที่แข็งแกร่งถูกอีกฝ่ายตะโกนใส่เพียงครั้งเดียวก็ยืนหมดสติในทันทีส่วนอีกสองคนนั้นยิ่งน่ากลัวกว่าพวกเขาล้มลงกับพื้นและดูเหมือนกำลังจะตาย พวกเขามองตากันไปมาชายคนหนึ่งที่ยืนอยู่ด้านหลังผู้จัดการจ้าวพูดกับคอนอข้างๆว่าไอ้หมอนี่น่ากลัวจริงๆทำให้ท่านเฉาเป็นแบบนี้ด้วยการคำรามเพียงครั้งเดียวชายที่ฟังไม่ตอบเพียงแค่มองไปทางเฉาเย่ด้วยสีหน้าตกตะลึงและเงียบงันผู้จัดการจ้าวที่ยืนอยู่ด้านหน้าได้ยินคำพูดเหล่านั้นอย่างชัดเจนใบหน้าของเขาแสดงรอยยิ้มเยาะเย้ยเล็กน้อย ความจริงแล้วราชสีห์คำรามห้าด่านของหลินเย่าหยางควรส่งผลกระทบถึงคนอื่นด้วยเพราะระยะห่างระหว่างพวกเขาไม่ได้ไกลมากนัก แม้ว่าพวกเขาจะไม่หมดสติเหมือนผู้ฝึกยุทธสองคนที่อยู่บนพื้นอย่างน้อยพวกเขาคงไม่รู้สึกดีนักประสิทธิภาพการต่อสู้ของพวกเขาจะได้รับผลกระทบและลดลงอย่างมากอย่างแน่นอนแต่พวกเขามีผู้จัดการจ้าวยืนอยู่ด้านหน้าคอยป้องกันการโจมตี นี่คือความน่ากลัวของจอมยุทธขั้นเก้าผู้ฝึกยุทธที่ยืนอยู่ด้านหลังผู้จัดการจ้าวจึงไม่รู้สึกถึงความผันผวนของพลังงานใดๆจากสิ่งนี้สามารถเห็นได้ว่าผู้จัดการจ้าวนั้นน่าเกรงขามเพียงใดท้ายที่สุดแล้วเขาเป็นผู้แข็งแกร่งครึ่งก้าวจะเข้าสู่ระดับปรมาจารย์ยุทธแล้ว แม้ว่าหลินเย่าหยางจะเปิดฉากการโจมตีที่แข็งแกร่งมาก แต่ระยะทางทำให้การโจมตีอ่อนแรงหากผู้จัดการจ้าวยังไม่สามารถตามทันได้ก็ดูจะไม่สมเหตุสมผลเกินไปผู้จัดการจ้าวแค่นเสียงเสาเขาไม่อยากอธิบายให้กับผู้ฝึกยุทธข้างหลังที่ดูเหมือนมดในสายตาเขาฟัง อย่างไรก็ตามเมื่อมองไปที่ดวงตาของหลินเย่าหยางผู้จัดการจ้าวก็ยิ่งสับสนมากขึ้น ทันใดนั้นผู้จัดการจ้าวก็ดูเหมือนจะตระหนักถึงบางสิ่งเขาพึมพำว่าเสียงคำรามนี้เหมือนกับเสียงคำรามของสิงโตพลังแข็งแกร่งเกินกว่าที่เด็กคนนี้จะปล่อยออกมา นี่มันแปลก จริงๆมันไม่สมเหตุสมผลสมองของผู้จัดการจ้าวหมุนอย่างรวดเร็วและคิดไม่หยุดดวงตาของเขาจ้องมองและพูดว่าราชสีห์คำรามเด็กคนนี้จริงๆแล้วปล่อยราชสีห์คำรามห้าด่านของราชาสิงโตคำรามออกมาใช่ต้องเป็นอย่างนั้นแน่ในกรณีนี้จึงสมเหตุสมผลที่เด็กคนนี้สามารถส่งทักษะการต่อสู้ด้วยคลื่นเสียงที่แข็งแกร่งเช่นนี้ออกมาได้ไม่ใช่ว่าพลังของเด็กคนนี้แข็งแกร่งเกินไปแต่ทักษะอันมีชื่อเสียงของราชาสิงโตคำรามนั้นทรงพลังเกินไปต่างหาก ดวงตาของผู้จัดการจ้าวฉายแววตกใจจากนั้นเขาก็ขมวดคิ้วลึกและพึมพำว่าอย่างไรก็ตามฉันไม่เคยได้ยินมาก่อนว่าราชาสิงโตคำรามเคยรับศิษย์มีคนพูดกันว่าความต้องการของราชาสิงโตคำรามในการรับศิษย์นั้นสูงมากและไม่มีใครสามารถบรรลุได้ แต่เด็กคนนี้สามารถปล่อยทักษะการต่อสู้ด้วยคลื่นเสียงในระดับนี้ได้และยังสามารถปล่อยพลังอำนาจที่ยิ่งใหญ่เช่นนี้ออกมาได้ เขาต้องเป็นศิษย์ของราชาสิงโตคำรามไม่มีทางผิดพลาดแน่นอน ผู้จัดการจ้าวยังไม่แน่ใจแต่เขาก็ได้ตีความหลินเย่าหยางไว้ในใจเช่นนี้แล้วเขาภูมิใจในการให้เหตุผลอย่างสมบูรณ์แบบในสมองของตนเขาคิดในใจว่าโชคดีที่ตอนแรกไม่ได้ไปแย่งชิงทักษะของเด็กคนนี้นี่คือศิษย์ของราชาสิงโตคำรามหากพลาดบลังอาจจะเป็นการรนหาที่ตายโดยไม่ได้ตั้งใจผู้จัดการจ้าวนึกถึงผลลัพธ์ที่เขาอาจถูกจับโดยราชาสิงโตคำรามและใบหน้าของเขาก็ซีดเล็กน้อย จากนั้นใบหน้าของผู้จัดการจ้าวก็กลับมาเป็นปกติจิตใจของเขาก็เริ่มวางแผนชั่วร้ายควรจะผลักตระกูลเฉาออกไปและไปประจบประแจงศิษย์ของราชาสิงโตคำรามโดยตรงเลยดีหรือไม่หากสามารถมีความสัมพันธ์ที่ดีกับศิษย์ของราชาสิงโตคำรามตำแหน่งของตนในอำนาจของตัวเองจะเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนเมื่อน้ำขึ้น หากเขาสามารถเข้ากันได้ดีกับศิษย์ของราชาสิงโตคำรามและขอให้เขาพูดดีๆเกี่ยวกับตนเองต่อหน้าราชาสิงโตคำรามผู้จัดการจ้าวไม่ได้คาดหวังว่าจะสามารถขอให้ราชาสิงโตคำรามให้ความสำคัญอะไรเกี่ยวกับตัวเขา เขาเพียงแค่อยากให้ราชาสิงโตคำรามจำตนได้ในรูปแบบเป็นเพื่อนสนิทกับศิษย์ของเขาหรือแม้แต่ได้พบปะกับราชาสิงโตคำรามก็ยังดี ใครจะกล้าดูถูกเขาได้อย่างง่ายดาย บทที่ 80 ผู้จัดการเจ้าเริ่มฝันถึงชีวิตที่สวยงามหลังจากนั้นใบหน้าของเขามีรอยยิ้มแห่งความสุขมองหลินเย่าหยางเหมือนกำลังมองดอกไม้บาน สมาชิกตระกูลเฉาที่ยืนอยู่ด้านหลังผู้จัดการเจ้าได้ยินเขาพึมพำจึงถามว่าผู้จัดการเจ้าราชาสิงโตคำรามที่ท่านพูดถึงเป็นคนแบบไหนคงไม่เก่งกว่าผู้จัดการเจ้าหรอกนะ เมื่อได้ยินเช่นนั้นใบหน้าของผู้จัดการเจ้าก็กระตุกแววตาดูถูกฉายผ่านดวงตาของเขานี่มันชาวบ้านจริงๆไม่เคยได้ยินชื่อของราชาสิงโตคำรามด้วยซ้ำถึงไม่รู้ว่าเขาแข็งแกร่งขนาดไหนจากนั้นเขาก็พูดว่าพูดเหลวไหลอะไร ฉันจะไปเทียบกับราชาสิงโตคำรามได้ยังไงรู้หรือเปล่าว่าราชาสิงโตคำรามอยู่ระดับไหน ผู้จัดการเจ้าได้ยินคนตระกูลเฉาพูดเหลวไหลอยู่ด้านหลังเมื่อได้ยินเช่นนั้นเขาก็ตกใจพยายามหันไปตวาดใส่พวกเขาเสียงต่ำเจ้าพวกโง่แม้แต่ราชาสิงโตคำรามก็ไม่รู้จักเมื่อผู้จัดการเจ้าคำรามเขาดูร้ายมากคนตระกูลเฉาที่ยืนอยู่ด้านหลังเห็นท่าทางแบบนี้ก็ตกใจกันหมด จากนั้นพวกเขาก็รู้ตัวว่าอาจพูดอะไรผิดไปแต่พวกเขาก็ไม่รู้จริงๆว่าราชาสิงโตคำรามคือใครพวกเขารีบเปลี่ยนสีหน้าเป็นตกใจและละอายพูดกับผู้จัดการเจ้าว่าพวกเราโง่เขลาเบาปัญญาไม่รู้จังหวัดริงริงว่าราชาสิงโตคำรามที่ท่านพูดถึงคือใครโปรดไว้ชีวิตด้วยผู้จัดการเจ้า คนพวกนี้ทำหน้าตกใจกลัวเห็นได้ชัดว่ากลัวจริงๆหากพูดจาไม่เหมาะสมผู้จัดการเจ้าอาจฆ่าพวกเขาทั้งหมดด้วยความโกรธเกรี้ยวพวกเขาอยากคุกเข่าลงกับพื้นและโขกศีรษะให้ผู้จัดการเจ้าเมื่อผู้จัดการเจ้าได้ยินสิ่งที่พวกเขาพูดก็แค่นเสียงเย็นชานี่มันพวกบ้านนอก ชัดๆผู้จัดการเจ้าเองก็กลัวเหมือนกันถ้าคำพูดแบบนี้แพร่ออกไปคงเป็นเรื่องใหญ่แน่ผู้จัดการเจ้าเป็นแค่ผู้ฝึกฝนตัวเล็กๆจะไปเทียบกับผู้ยิ่งใหญ่อย่างราชาสิงโตคำรามได้อย่างไรคนอื่นคงคิดว่าเขาสมองเสื่อมแน่ๆแม้ว่าเขาจะดูเหนือกว่าต่อหน้าพวกนี้นั่นก็เพราะในเมืองชิงเย่แม้แต่จอมยุทธก็ยังหายากเขาถึงทำท่าทีแบบนี้ได้แต่ถ้ากลับไปยังสถานที่ที่เขาจากมาตัวเขาเองก็ยังต้องระวังตัวตลอดเวลา เมื่อเจอผู้ฝึกฝนที่สูงกว่าตัวเองต่อให้สูงกว่าแค่ระดับเดียวผู้จัดการเจ้าก็ลดท่าทีลงและไม่ก่อเรื่องนี่ก็ถือเป็นคติประจำใจของผู้จัดการเจ้าอย่างไรก็ตามมันก็ได้ผลมีคนมาทำให้เขาอับอายน้อยลงเมื่อเขาทำตัวต่ำแบบนี้ อย่างไรก็ตามราชาสิงโตคำรามไม่ได้ต่ำต้อยเหมือนตัวเองเขาไม่อยากได้ยินอีกต่อไปถ้ามีคนได้ยินประโยคแบบนั้นมันจะเป็นหายนะแน่นอนและความฝันของเขาก็คงไม่มีทางเป็นจริงตอนนี้มีคนที่ผู้จัดการเจ้าสงสัยว่าเป็นศิษย์ของราชาสิงโตคำรามเขาต้องหาทางประจบอีกฝ่ายทันที ผู้จัดการเจ้าพูดกับคนตระกูลเฉาว่าอย่าพูดจาเหลวไหลอีก ราชาสิงโตคำรามเป็นชนชั้นไหน พวกแกไม่อาจเทียบกับคนแบบนั้นได้จำไว้นอกจากนี้คนตรงข้ามอาจเป็นศิษย์ของราชาสิงโตคำรามถ้าเขาได้ยินที่พวกแกพูด แม้จะมีหลายสิบชีวิตแค่เขาถุยน้ำลายใส่ก็ตายแล้ว หลังจากได้ยินเช่นนั้นสมาชิกตระกูลเฉาไม่ได้ดูตกใจอย่างที่ผู้จัดการจ้าวคาดไว้ตรงกันข้ามพวกเขาไม่มีสีหน้าอะไรราวกับไม่มีผลกระทบอะไรกับพวกเขาเลยนั่นเป็นเรื่องจริงนี่คือความโศกเศร้าของชาวบ้านตระกูลเฉาของพวกเขาเป็นแค่ตระกูลหนึ่งในเมืองชิงเย่คนพวกนี้ที่อยู่ใต้อำนาจตระกูลอาจไม่เคยเห็นผู้แข็งแกร่งตลอดชีวิตผู้จัดการจ้าวที่ยืนอยู่ตรงหน้าพวกเขาน่าจะเป็นผู้ฝึกฝนระดับสูงสุดที่พวกเขาเคยเห็นในชีวิตนี้ ในชีวิตประจำวันส่วนใหญ่เป็นผู้ฝึกฝนระดับเดียวกันพวกเขาไม่มีความคิดเกี่ยวกับระดับการบำเพ็ญเพียรที่สูงกว่านั้นดังนั้นการที่ไม่มีสีหน้าหวาดกลัวบนใบหน้าของเขาจึงเป็นเรื่องปกติสุดท้ายแล้วก็เป็นเพียงเทพประจำถิ่นแต่ไม่มีใครเคยเห็นเทพแสดงพลังของพวกเขาพวกเขาจะเชื่อในการมีอยู่ของเทพได้อย่างไร ผู้จัดการจ้าวตะลึงไปชั่วขณะและพยายามทำความเข้าใจความจริงมองดูสมาชิกตระกูลเฉาเหล่านี้เขามีสีหน้าที่ไม่รู้จะพูดอะไรคนโง่ไม่กลัวอะไรนี่เป็นความคิดเดียวในใจของผู้จัดการจ้าวเขาสามารถปลอบใจตัวเองได้ด้วยสิ่งนี้เท่านั้นสถานที่ที่ผู้จัดการจ้าวอยู่ก็ไม่ได้ไปกว่ากันนอกจากนี้เขายังเป็นระดับกึ่งปรมาจารย์ยุทธตามธรรมชาติเขาสามารถเข้าใจได้ดีกว่าว่าระดับของราชาสิงโตคำรามหมายถึงอะไร มันเป็นความน่าสะพรึงกลัวที่แท้จริงอย่างไรก็ตามหลังจากได้ยินสิ่งที่ผู้จัดการจ้าวผู้สมาชิกตระกูลเฉาก็สับสนพวกเขามองไปที่ตำแหน่งของหลินเย่าหยางและอยากเห็นว่าศิษย์ของคนที่ผู้จัดการจ้าวเคารพนับถือมากดูเป็นอย่างไรอย่างไรก็ตามชายคนหนึ่งมองไปสักพักดวงตาของเขาแสดงความสงสัยอย่างรุนแรงและพึมพำว่า ไม่น่าเป็นไปได้ตระกูลหลินก็มีผู้สนับสนุนด้วยเหรอ หูของผู้จัดการจ้าวดีมากเขาได้ยินเสียงพึมพำของชายคนนี้ตามธรรมชาติเขาหันไปขมวดคิ้วใส่ชายคนนั้นและพูดว่าอะไรนะไม่มีใครกล้าละเลยเขาชายคนนั้นพูดว่าผู้จัดการจ้าวท่านเข้าใจผิดหรือเปล่าคนตรงข้ามมีป้ายที่เอวเป็นตัวอักษรหลิน เขาเป็นลูกหลานตระกูลหลินในเมืองชิงเย่จะเป็นศิษย์ของราชาสิงโตคำรามได้อย่างไร เมื่อผู้จัดการจ้าวได้ยินเขาก็ขมวดคิ้วและหันศีรษะไปดูดวงตาของเขาเต็มไปด้วยแสงแห่งความสงสัย